สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk ในวันศุกร์ที่ 30 มีนาคมนะคะสำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้นะคะ ในตลาดโคเม็กซ์ก็ปิดลดลงมา 5.70 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดที่ 1,652.20 นะคะ โดยในช่วงแรกนั้นนะคะ ราคาก็ลงไปทำโลที่บริเวณ 1,644.30 นะคะ เป็นการร่วงลงพร้อมกับค่า เงินยูโร ราคาน้ำมัน แล้วก็ตลาดหุ้นนะคะ เนื่องจากนักลงทุนขายสินทรัพย์เสี่ยง ในช่วงก่อนสิ้นไตรมาส แต่ว่าราคาทองคำก็สามารถ rebound ขึ้นมา แล้วก็ปิดที่ 1652.20 นะคะ ลดช่วงติดลบลงมาได้นะคะ สำหรับการที่ค่าเงินยูโรอ่อนค่าลงนะคะ ก็เนื่องจากความเสี่ยงของทางด้านยูโรโซนเพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อสเปนจะเสนองบประมาณรัดเข็มขัดต่อสภา แล้วก็มีการประท้วงจากประชาชน นอกจากนี้นะคะ ดัชนีความเชื่อมั่นต่อแนวโน้มเศรษฐกิจของทางด้านยูโรโซนก็ลดลงด้วยนะคะ ก็ทำให้คาดว่าการฟื้นตัวในไตรมาสที่ 1 คงเป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วก็ S&P ออกมาเตือนว่ากรีซอาจจะต้องปรับโครงสร้างหนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนข่าวที่เป็นประเด็นบวกก็คือค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงนะคะ อิตาลีประมูลพันธบัตรได้สำเร็จโดยมี <coughs> อัตราดอกเบี้ยที่ลดลง แล้วก็จำนวนผู้ ว่างงานของเยอรมันเนี่ยลดลงนะคะ การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อคืนนี้นะคะ ก็เป็นไปตามความคาดหมายนะคะ คือ GDP ไตรมาส 4 ขยายตัวที่ 3.0% นะคะ จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานก็ยังลดลงต่อเนื่อง เรามาดูกราฟกันนะคะ นี่เป็นกราฟราคาทองคำในราย 4 ชั่วโมงนะคะ เมื่อคืนนี้เราก็จะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยสามารถขึ้น ลง ราคาทองคำเนี่ยลงไปที่บริเวณ 1,644 ได้นะคะ ลงไปทดสอบในบริเวณ 1,644 แต่ก็สามารถ rebound ขึ้นมาได้นะคะ ซึ่งเราก็มองแนวต้านแรกที่บริเวณ 1,670 นะคะ บริเวณนี้ ถ้าหากว่าราคาสามารถที่ผ่านขึ้นไปได้เนี่ยนะคะ เราก็ให้นักลงทุนเนี่ยถือต่อนะคะ โดยมีเป้าหมายทำกำไรบริเวณถัดไปที่บริเวณ 1,688 นะคะ หรือว่าใกล้ๆกับบริเวณ 1,690 นะคะ บริเวณนี้ ส่วนการที่ ถ้าราคาทองคำไม่สามารถผ่านได้นะคะ ก็ให้ปิดทำกำไรไปก่อนนะคะ เพราะว่าราคาก็มีโอกาสที่จะไซด์เวย์โดยลงมาที่บริเวณแนวรับเดิมนะคะ 1654 แล้วก็ 1645 นะคะ ซึ่งเรายังมองว่าก็น่าจะยังไซด์เวย์อยู่ในกรอบนี้นะคะ ส่วนเมื่อคืนนี้ดัชนีหุ้นดาวโจนส์ก็บวกได้เล็กน้อย 19.60 จุดนะคะ ราคาน้ำมันดิบลดลงมากนะคะ 2 เหรียญ.63 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลมาปิดที่ 102.78 สาเหตุก็เนื่องมาจากเรื่องข่าวการที่จะมีการระบายสต็อกระบายน้ำมันออกจากคลังทางยุทธศาสตร์ออกมานะคะ แล้วก็สต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐก็เพิ่มขึ้นมากกว่าคาดนะคะ ถึง 7.1 ล้านบาร์เรล วันนี้ค่าเงินบาทอ่อนค่าลงนะคะ มาอยู่ที่ 30.85 SPDR ยังถือทองเท่าเดิมนะคะ 1,286.62 แนวรับนะคะก็คือ 1 บริเวณเดิมนะคะ 1654 16 ถึง 1645 นะคะ ส่วนแนวต้านก็คือ 1,670 ถึง 1,688 นะคะ ก็มองว่าถ้าผ่าน 1,670 ไปได้ถือต่อนะคะ มีเป้าหมายทำกำไรบริเวณแนวต้านถัดไป 1688 นะคะ แต่ถ้าไม่สามารถผ่าน 1670 ได้ก็ปิดทำกำไรไปก่อนนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ